เคยบ้างไหมเหมือนไม่มีใครข้างกายสักคน
เพลง You Will Be Found นะครับหรือชื่อภาษาไทยก็คือเธอไม่ได้เดียวดายนะครับเป็นเพลงที่มาจากละคร musical นะครับเรื่องดังนะครับก็คือเรื่อง Dear Evan Hansen นะครับเพลงเพลงนี้เนี่ยมีเนื้อหาที่พูดถึงการให้กำลังใจนะครับว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรไม่ว่าคุณจะประสบพบเจอปัญหาอะไร เพียงแค่คุณนะครับลองมองไปรอบกาย คุณก็จะพบว่าคุณยังไม่ได้เดียวดายอยู่ตัวคนเดียวนะครับ
ปล่อยให้ความเหงามันเลือนรางจางออกไป เพราะสักวันจะได้เจอ สิ่งที่มาเยียวยาหัวใจ
ครับเพลงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่จัดงาน DMCT First Meet Party ไปนะครับ เราได้รับคอมเมนต์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่ได้จากการจัดงาน ความสนุก ความ เซอร์ไพรส์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากพวกเราที่ส่งให้คนดูครับ
เราได้รับคอมเมนต์จากคุณทัน
มันทำให้เราหยุดยิ้มไปสักพักหนึ่งกันทั้งหมดเลย
เป็นสิ่งที่ทำให้เราจุดประกายขึ้นมาว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อเป็นการขอบคุณ
มันเป็นข้อความที่เขียนว่า สวัสดีครับ อยากจะขอบคุณที่จัดงาน First Meet จากที่ซึมเศร้า พยายามรักษาอาการมาเกือบปี การได้ร่วมงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มันทำให้รู้สึกว่าความสุขอยู่ตรงหน้านี้เอง เมื่อวานเพิ่งได้ไปคุยกับจิตแพทย์ ได้เล่าถึงการที่ไปงานนี้มา หมอพูดกลับมาว่าช่วงเวลาที่ผมเล่าเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นแววตาแห่งความสุข และน้ำเสียงเปลี่ยนไปด้วยความหวัง การที่เราจัดคลับนี้ขึ้นมา เราสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้คนได้มีความสุข ขึ้นมาร้องเพลงเป็นพื้นที่แบ่งปันความสุขร่วมกัน แต่เราไม่คิดเลยว่าสิ่งที่มันมากกว่าความสุขคือ มันสามารถเยียวยาจิตใจ มันสามารถให้ความหวัง หรือมันสามารถที่จะเพิ่มความสุขในชีวิตของคนหลาย ๆ คนได้
และนี่ก็เป็นจุดกำเนิดของเพลงเพลงนี้นั่นเองครับ
เพื่อเป็นการขอบคุณที่เขาต่างหากที่เป็นแรงบันดาลใจให้เรา ก่อนที่เราจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขา ไม่ว่าคุณจะรู้สึกเดียวดายแค่ไหน คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนตัวเล็ก ๆ คุณเป็นคนที่กลุ่มน้อยที่ชอบในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น แต่อยากให้รู้ว่าตรงเนี้ยมีเราอยู่ คุณไม่ได้เดียวดาย
อย่าหมดหวังยังมีคนมองเห็นเราสักคน ไม่ต้องไปทนอยู่ยังเปลี่ยวเหงา ให้เราส่งเสียงเรียกตะโกน
ลองดูซิป่ะ
มาเข้าใจเธอได้
เออสะบัดเลยอ่ะ
ยังมีใครมากมาย มาเข้าใจเธอได้
โปรเจกต์พิเศษ
พี่ฉัน
งานก็ต้องทำนะครับเพลงก็ต้องอัด
กาแฟนะคะพี่แจ
ก็ multitask นะครับ
แล้วก็อีกทีหนึ่งคือตรง
ให้เราส่งเสียงเรียก
เพียงเราส่งเสียงเรียกตะโกนเลยนะ
เพียงเราส่งเสียงเรียกตะโกน
เอออันนี้เลยสู้เด็กมันสู้
เออ One two เออ
สุดท้าย จะเจอใครมาช่วยเราและพวกเขา ประคองเราไว้
แม้ว่าช่วงชีวิตมืดมิดเพียงใด แม้รู้สึกเท่าไรเจ็บช้ำไง
เพียงอยากได้พบคนมาเข้าใจ เธอไม่เดียวดาย
โอเค
เธอไม่เดียวดาย เพียงแค่ลืมตาเธอตามหาจนเจอ ต้องให้พบคนมาเข้าใจ เธอไม่เดียวดาย เลี้ยวมองรอบกาย